สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ 16 นะคะ เดือนสิงหาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ ปูเราปล่อยแนวทางก่อนหมู่เลยนะคะ แนวทางของปู่เขา ชุด คำนวณนะคะต่องวดคือกันนะคะพี่น้องคะ เข่า65ปูแล้ววงกลม65ให้ตรงๆนะคะพี่น้องคะ65ตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะ แต่ว่าในตารางเนี่ยเข่า3ตัวนะคะ ในตารางมี5มี6มี3 63ก็มีนะคะงวดที่ผ่านมาในตาราง แต่ว่าปูเราจับคู่ให้65นะคะพี่น้องคะเอาตองงวดมื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่ยาเทวดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ การค่ะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย456รวยจะได้เบิ่งรวยมันก็จะกลับทั่วประเทศเด้อ เอาแนวทางบ่
ค่ะปู อันโทรมาต่องวดแสดงว่าปูเขาเลยค่ะปู65วงกลมเลยค่ะปูคะ
เด้โอ้ โอ้วงกลมเลยติ
วงกลมให้เลยค่ะ
เดี๋ยว
เลขอัน6ตัวนั่นค่ะปู
หัวขาเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมัน วันจันทร์นี้เอา เก้าเด้อเขียนรถเขียน
ค่ะ
วันจันทร์เลขสูตร
ค่ะ
สูตรประจำวันเขียนมาสิละสูตรประจำวัน
ค่ะ
สูตรประจำวันปู่ยาเทวดาบางทีละ
ค่ะ
937
937ค่ะ
เด่นเด่นเด่นตัวเด่นเด้อ
จ้า
มันออกวันที่เอาวันที่16ก็ออกวันที่1
บัดนี้ออกวันที่1กันยายนค่ะ
กันยายนที่วันที่1เนาะวันที่ 1วันที่1วันจันทร์บัดนี้อันร่อง
ค่ะ ค่ะ
นี่479
479ค่ะ
เออบัดนี้ <coughs> ก็ บัดนี้จับคู่เด้อบัดนี้มันออกตัวหยังก่อนมันออก8
865ค่ะปูคะ
865เอางวดก่อนมันออกหยังอ่ะ
852ค่ะ
ว้าย
ละ
8ยังอยู่เนาะ
ค่ะปู
มันบ่ถิ่มเลย8เห็นบ่
ค่ะ
8มันออก865
ค่ะ
ผู้เสี่ยว เอา5678นั่นยังคือเก่าอยู่
ค่ะ
5678 56เอาหาก่อนเนาะ
ค่ะ
ผู้มักหามา หา ผมได้อยู่ในนี่มัน937 หา 593เหรอ
593ค่ะ
เดี๋ยวนี้ตัว593บาทนี้ ตัวเด่นได้นี่วงกลมเลยนี่
ค่ะ
ตัวขีดเส้นใต้นี่เอาอีกจักคู่นึงซะเอาตัวร่องมันเอา8นี่มันสิหนีเราที่8นี่มันสิมาสองเทียสามเทียสิวะ เอาหกเอาหก
ค่ะ
เดี๋ยวผมพิจารณาผมฝันก่อน8มันสิมาอีกบ่
ค่ะ
หกหกหยังหก 679
679ค่ะ
นี่ ตัวขีดใต้เส้นใต้เลยนี่เส้นใต้
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้สองตัว
ค่ะ
สองตัวสองตัวนี่ เอาเก้าสี่เอา49
49ค่ะ
49 49 94อะไรเพิ่นกลับเอา
ค่ะ
บาดนี้ก็ แล้วก็เอา37
37ค่ะ
เท่านี้ละนี่ขีด49ปูมัก49
ค่ะ
บาดนี้ อันนี้เลขกันคำนวณออกมาจากกันสูตรประจำวันเราเนี่ย
ค่ะ
วงกลม593แล้วก็ล่างก็49โอ้เข้ากันเลยก็บางหันมันออก865บาดนี้ข้างล่างมันออกตัวใดก่อน
63ค่ะปู่
63นั่นโอ้6 6 6ยังเลยเนาะ
ค่ะ
มันออก6ถึง6ล่างตัวนี่
งวดมันนึงก็หาทั้งหาล่างนี่ค่ะปู่
จังซั่นล่ะนี่คือกันล่ะนี่เก้านี่เนี่ย9 93 94แล้วเบิ่งเปียง
อู้คือดีแล้วเนาะค่ะปู่
ว้าย ไปตั้งคือแต่เบิ่งมันถือของปูทั้งล่างทั้งบนแม่งยัง
ค่ะ
มานี่เอาเลขตารางมา
ค่ะ
เลขตาราง8 6 5เฮาตั้งหาได้บ่
ค่ะ
ตั้งหาก่อน5แล้วก็6 7 8 9 0เอาทางเทิงเนี่ยแถวเทิงนี่508
508ค่ะ
แล้วก็ ข้างล่างก็796
796ค่ะ
อ๋อบัดนี้ผู้สิเอาเด้อบัดเนี่ย
ค่ะ
ผู้สิเอา อัน สามตัวเอา ห้า หาคือเก่าละ
ค่ะ
ห้า ห้า 5 5 9 6เอา
596ดีครับปู่
596
โอ้ค่ะปู่
596นี่นะ
ค่ะ
มาอยู่ตั้งปีแล้ว
ค่ะ
นี่แล้วนี่96
อัน
เอาอยู่ในนี่แหละ
ปู่ค้างงวดวันหนึ่งหัน63มันอยู่ในตำแหน่ง96เลยได้อค่ะปู่
เตี้ยโอ้นี่จิ้วนี่เตี้ย
แม่นค่ะอยู่ตรงนี้เลย63อยู่แถวล่างตำแหน่งนี้เลย
โอ้ นี่แหละมันก็ปุ๊บก็เอาหกเอาหกเอา96ถึงเลยตัวนี้
แม่นค่ะตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเลยค่ะปู่
เอาบานี้เอาสองตัวบัดนี้
ค่ะ
สองตัวนี้90
90ค่ะ
บัดนี้ อีกคู่นึงนะอีกคู่นึงบ่หลายหรอกไอ้โยมจับบ่ซะตุ้มนึง
ค่ะ
กูเสียวแค่79ก็ได้เราอยู่79ทั้งพี่79บ่ได้ตัดเด้อ
ค่ะ
79ก็มีเด้นี่79 68ก็มี68บ่หมดแล้วเอา68ซะไป
68ติค่ะปู่
เอา68ซะ
ค่ะ
มันเป็นแต่มาอยู่
ค่ะ
68
ค่ะ
68นี่ละกลางสอง
ค่ะ
เรื่อง ดับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ดับ 4เด้อบัดนี้
ค่ะ ดับ4ค่ะปู่คะ
ดับอยู่หันดับอยู่เลยเนาะ
ดับอยู่แหละค่ะปู่วังหนึ่งหัน
ดับอยู่เลยวะผม นี่ดับ4งวดนี้ดับ4
จ้าปู่คะ
ปูลงไปอยู่ท้ายบ่มี4ดอก
ค่ะ
มีแต่4 9
ค่ะ
เอา4ล่างได้อยู่
ค่ะ
94นี่ห้างเที่ยนี่549ไปจังบนสี่ก็ได้เด้เนาะ
แม่ค่ะปู่คะ
ลองดีๆเด้อ549อันตรายอยู่เด้549
ค่ะ
อยู่ในสูตรมันนี่ละนี่เด้49มันตรงกันอยู่
ค่ะ
วันนี้มันมี92เด้
เก้า
ว่ามันมี52นี่เนาะ หามาเด้
อะอะไรครับปู่
โอ้94 49นี่ขึ้นบนน้ำในเด้อนี่เด้อ
94 49ค่ะปู่
594
594บ่ค่ะปู่คะ
เอาตัวพิเศษไว้ก็ได้
โอ
ตัวปูมากว่าพิเศษซะเลยพิเศษซะนี่
้ พิเศษ594นะคะปู่
เด็กพิเศษ
ค่ะ
เอาบานี้ วิ่ง
ค่ะ
วิ่งได้
ค่ะ
วิ่ง9 3
วิ่ง9กับ3ค่ะปู่คะ
หลักร้อยนี่5 6 7 8
หลักร้อย5 6 7 8ค่ะ
นี่สูตรของสูตรปูนเป็นสิล่ะสูตรบ่ได้สูตรคิดเร็วๆจังซี่ล่ะสูตรบ่ได้ นอนฝันบ่ได้ <laughs> ตั้งหยังได้นี่จับจุดเลย
บ่ แม่น แต่ว่าจับจุดกันคือเขาเด้ค่ะปู่บางคนนี่ทา3-4มื้อพุ่นนี่ค่ะปู่
โอ้ยบ่ว่าเด้กูก็เบิ่งคือกันเบิ่งคลิปผู้อื่นก็เบิ่งเดี๋ยวรออีกจักมื้อสองมื้อว่าบ่โดนละ
เออ
อันนี้จับจุดเลยเนาะบังไฟเนาะ
จำ <laughs> แม่นค่ะปู่โอ๊ยแล้วก็ถูกพร้อมค่ะปู่
นี่ว่านี่ก็6เตี้ยว94นี่เป็นจะมาได้แล้วมื้อแลงจุดธูปให้ครูจันทรมาฟันต่อกัน
ได้ค่ะปู่คะ
แล้วสิจมแล้วเลย หินหาหินหกแล้วก็ว่าอยู่ดิ
<laughs> ค่ะ
อุ้มหินเนี่ยอุ้มหินก็ยังบาดไปบินบาดนี่ไหม
โอ้ยเราจะแม่นมาบอกคักบอกแน่เด้อค่ะปู่คะ
หินหาหินหกว่าซั่นปู่ก็ ฟ้าวๆก็เลยเอา860ไปซะมันเป็นก็ม่นๆเนาะ
โอ้ยเนาะค่ะปู่ปู่ก็ว่าหินห้าหินหกอยู่นั่นน่ะค่ะปู่
ฟ้าอยู่ในคลิปบาอยู่ดิ
อ๋อ
หินหาหินหกบ่ได้ลงใส่แล้วเนาะอันนี้มันสูตรเนาะสูต
อุ้ยถ้า ค่ะ
รประจำวันครับสูตรอัน หก ตาราง6ตัว
ค่ะ
นี่คลิปนี่แหละก็ แต่พี่ผู้ใดถือโทรมาเล่นทำไมเด้อบ่ถือก็โทรมานำคือกันละ
ค่ะ
โทรมาบ่ให้เหงา
ค่ะ
เว้านำผู้คนล่ะ
ค่ะ
มีใกล้จบไปผู้ให้พรได้บ่
จ้าค่ะปู่พอดีเวลานะคะปู่คะ
มันเหมือนเราเขียนแล้วไหม
ค่ะปู่
เหมือนเราเขียนแล้ววันนี้ก็ให้ FC มันไปจับเอา57จังซี่ล่ะ
จ้า
78ไปจังซี่ล่ะ
จ้า
89พวกนี้เพิ่นอย่าไปจับเอาเลขตาราง
ค่ะ ค่ะ
6ตัว
ค่ะ
ปูจับแบบ จุดบังไฟเลยแล้วเร็วๆดินี่
ค่ะ
จับซี่สู่ผู้สู่คนเด้อผู้ บ่ถือเอาไม่ ต่อสู่ต่อ
ค่ะ
นั่นล่ะ มันเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบ่มันซื้อดอก
ค่ะ
โชคก็ถือบ่โชคก็บ่ถือจังซี่ล่ะ
ค่ะปู่คะ
ให้มีความสุขความเจริญสุขสุขคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เบิ่งแล้วรวย456เบิ่งแล้วรวย channel น่ะ อันนี้สูตรเริ่มแรกเพิ่นมาเอาเลยเพิ่นโทรมาเอา
ค่ะปู่
มาเอาปุ๊บจิบปั๊บจับปั๊บปากกาได้ขีดเอาขีดเอาเขียนเอาเขียนเอา ตัวนี้นี่บ่ได้
ค่ะ
บ่ได้ยากเลย
ค่ะ
มื้ออื่นเดี๋ยวค่อยตามความฝัน
ค่ะ
ที่จันทอนเดี๋ยวจุดธูปให้เรามาหา
ค่ะ
นะมีความสุขความเจริญสุขทุกคนสุขๆมันๆ เดินทางปลอดภัยว่ามีโรคมีภัย แล้วก็แอดมินก็เดินทางปลอดภัยให้มีความสุขความเจริญครูบาอาจารย์คุ้มครองทั้ง FC ทั้งแอดมินเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณปู่หลายๆนะคะ
ต้องเจริญพรนะครับ
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
เจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ต่องวดกันไปเลยนะคะ ต่องวดก่อนใครนะคะ พี่น้องเพราะท่านได้ขามขึ้นเลย พี่น้องคะ มื้อวันที่1กันยายนนี่เป็นมื้อวันจันทร์แล้วเพิ่นไปสัญจรอยู่ทางจังหวัดตราดนะคะ พี่น้องคะขึ้นเหนือไปเลยนะคะ จังหวัดตราดนะคะ เด่นวันจันทร์นะคะ เด่นวันจันทร์มี937เนาะตัวรองวันจันทร์นี่479หลักร้อย5 6 7 8ดับหลักหน่วยบน4วิ่ง9กับ3จับคู่นะคะ พี่น้องคะสำหรับเลข ประจำวันเนาะ593 679 593 679 49กับ37นะคะ ปูแล้วเน้น593ตัวรอง679นะคะ2ตัวนี้เด่น49นะคะ เลขตารางค่ะแถวแรก508แถวล่าง796ปูจับคู่ให้596นะคะ596 90กับ68เลขพิเศษ594งวดนี้ปูเรามั่นใจ9449นะคะ พี่น้องคะ บัดนี้นะคะสำหรับแนวทางของปูงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเด่นเด่นเข่าหา เด่นเข่าหากับ8พี่น้องไอ้ลืมให้ไล่8เนาะพี่น้องเด่นเข่าหากับ8แล้วก็ตัวร่องเข่าหาเลขติดเข่า6ตัววิ่งเข่า8ดับ1ดับอยู่นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาหลักร้อยนี่บ่เข่านะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะเลขตารางเข่า3ตัวเลยพี่น้องทั้งหาทั้ง6ทั้ง3ปูแล้วจับคู่ให้6 5 6 5แต่ว่า63อยู่ในตารางนี่ปูแล้วบ่ได้จับคู่ให้นะคะ พี่น้องคะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางวันที่1กันยายนนะคะ แนวทางต่องวดจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะ แนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุญขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ